เบิ่ง เบิ่งมันสิไปไสรอด โคตรเซียนฟันปลาพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ปลา นี่ปลาเห็นบ่อยู่ขุ่นนี่ ไป อย่าอยู่เลย อยู่บ่ ได้บ่ พอป่นเลยพี่น้องตัวนี้ พอป่นเลย อุ้ย ต้องเบิ่งหลังจากน้ำเซาขุ่น ว้าว เดี๋ยว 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 ไปไสแล้ววะ อุ้ย ปลาค่อตัวพอป่นเลยบางหัน โอ้โห บ่อยู่ เหลียปลาเข็ง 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 เอ้า ไวแท้วะ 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 ไปไส มึงรีบบ่ อิ่มเบิดเฮือนพี่น้องตัว เอ้า ฟันบ่ยั้ง กูบอกแล้วฟันบ่ยั้ง ฟันบ่ยั้ง หมานสันตัวล่ะ หมานสันตัวล่ะ นี่ละ อย่าเล่นกับไผ อย่าเล่นกับคนที่เขาเก่ง อย่าเล่นกับคนที่เขาเทพ อย่าให้ได้นำฮอดหม่อง อย่าให้ได้นำฮอดหม่อง ว่าแล้ว ไส ได้ลงฮอดหม่องแม่นบ่สูนี่ ไปไสอีก หว่างหัน สั้นโว้อยู่นี่ ฟันอยู่นี่บ่ได้ มึงกันนะบาดนี่ หอยมาหลายแท้ บ่เห็นเลยบาดนี้ ลงล่าไม้เลยพี่น้อง อย่าอยู่เลย อย่าอยู่เลย เห็นบ่นั่น เห็นหางบ่นั่น เห็นหางบ่ อย่าอยู่เลย ต้องซ้ำพี่น้อง ต้องซ้ำ บ่ถืกยังบ่ยอมหนี ต้องซ้ำ นั่นเห็นบ่นั่น อย่าอยู่เลย ไปไสแล้ว ไปไสแล้ว โอ้ มันกล้าวะ เรียบร้อย เรียบร้อยบ่มึง เรียบร้อยบ่ สักงักงักตี้ล่ะ บอกแล้วอย่าเล่นกับเทพ สมวกนะมันเอามาล่อสูซื่อๆ สมวกเอามาล่อสูซื่อๆ หางดิ้นแนวๆ ไปต่อเฮา อย่าเล่นกับเทพ กูบอกแล้ว ส่ำกูบ่สิกินบักหอย คืออีห่า พุ้นนะ คันบ่เอาก็สิคือบ่ล่ะ มีแต่บักหอยเอเล่อยู่พี่น้องพุ้นนะ เต็มอยู่บักหอย พู้นดิ ไป เทียได้อีกจักตัว ปิ้งพอดี ลืมอัดคลิป ลืมอัดคลิป ฟันไปสามตัว ลืมอัดคลิป <laughs> ได้ปลาสามตัว ลืมอัดคลิปพี่น้อง โอ้ย มาหลุบคักแท้ล่ะ พี่น้องสิได้เบิ่งอีหยังบาดนี้ โอ้ หมุดหมัดเด้ มีแต่อันเดียวกองกดอัดคลิปบ่ได้พี่น้อง อัดคลิปบ่ได้ กะสิบ่แล้วนี่ตัวพี่น้องผม กะสิบ่แล้วนี่ตัว โอ้ย อัดคลิปบ่ได้ ซัลโวปลาไปสามตัว มีแต่อันเดียว สิได้เอาอันหมู่นี่ตัวไปกินก็ได้ เดี๋ยวมันต้องเจอ มันต้องเจอละ ก็ลืมกดอัดกดออกคือเก่า มีแต่อันเดียว เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ย จักสิได้เอาลงให้เบิ่งคือเก่านั่นละ โอ้ เป็นขุน เป็นขุน อย่าอยู่เลย เยสโซ อย่าอยู่เลย บอกแล้วว่ามื้อนี้หมาน ได้เกินปิ้งพี่น้องผม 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 อย่าอยู่เลย คันเซียนได้มาเองแนวนี้ บ่รอด บ่มีตัวใดรอดมือไปได้จักตัว เท่าที่เคยเห็นมา ขึ้นมือเว้ย ขึ้นมือเว้ย อุ้ย ผ้างามๆ พี่น้อง ขึ้นมือเว้ย ขึ้นมือเว้ย อย่าอยู่เลย บ่ได้กดพักวิดีโอพร้อม อย่าอยู่เลย ป่น ตัวนี้ป่น ตัวนี้ป่น โอ้โห ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ปล่อยมัน ปล่อยมัน อยู่ไสวะ ปลาค่อ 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 อยู่ไสวะ โอ้ย ก็มาซีรีส์ดีแท้ละเย็น เสียซ้ำ มันสิไปไสเย็นนี่ โอ้ย น้ำไหลไปเรื่อย โอ้ย ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เสียเวลาคัก ไปหาซันโวหนูดีกว่า